เรื่องนางโพชฌาอุบาสิกา ศีล 8กับอุบาสิกา อุบาสิกานี้เป็นชาวเมืองสาวัตถี ครั้งหนึ่ง นางโพชฌาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับในพระวิหารเชตวัน ถวายบังคมแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ทรงแสดงอุโบสถศีลที่มีอานิสงส์มาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนโพชฌา อุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการที่บุคคลเข้าอยู่แล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความแพร่หลายมาก ดูก่อนโพชฌา อุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ บุคคลเข้าอยู่อย่างไร จึงจะมีผลมาก มีอานิสงส์มาก แล้วทรงแจกแจงการรักษาศีลอุโบสถ8ข้ออย่างพระอรหันต์ดังนี้ วิธีอยู่อุโบสถที่มีผลมาก ดูก่อนโพชฌา อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ย่อมตระหนักชัดอย่างนี้ว่า 1. พระอรหันต์ทั้งหลายละปาณาติบาต ไม่ฆ่าสัตว์มีชีวิต งดเว้นจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย เอ็นดูอยู่ อนุเคราะห์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เราก็ละปาณาติบาต งดเว้นจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย เอื้อเอ็นดูอนุเคราะห์ เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดคืนและวันนี้ วันหนึ่งคืนหนึ่ง เราก็ชื่อว่าประพฤติตามพระอรหันต์ทั้งหลาย แม้ด้วยองค์นี้ และอุโบสถจักเป็นอันชื่อว่าเราเข้าอยู่แล้ว นี้เป็นอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่หนึ่ง 2. พระอรหันต์ทั้งหลายละอทินนาทาน งดเว้นจากอทินนาทาน ไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ ถือเอาแต่สิ่งของที่เขาให้ หวังแต่สิ่งของที่เขาให้ มีตนไม่เป็นขโมยสะอาดอยู่ตลอดชีวิต ในวันนี้ แม้เรา ก็จะละอทินนาทาน งดเว้นจากอทินนาทาน ถือเอาแต่สิ่งของที่เขาให้ เว้นแต่สิ่งของที่เขาให้ มีตนไม่เป็นขโมย สะอาดอยู่ตลอดคืนและวันนี้ เราก็ชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์แม้ด้วยองค์นี้ และอุโบสถก็ชื่อว่าจะเป็นอันเราเข้าอยู่แล้ว นี้เป็นอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่สอง 3. พระอรหันต์ทั้งหลายละอพรหมจรรย์ ความประพฤติไม่ประเสริฐ ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติห่างไกล เว้นจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้านตลอดชีวิต ในวันนี้ แม้เราจะละอพรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติ ห่างไกลเว้นจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้านอยู่ตลอดคืนและวันนี้ นี้เป็นอุโบสถประกอบด้วยองค์สาม 4 พระอรหันต์ทั้งหลายละมุสาวาท การพูดเท็จ งดเว้นจากมุสาวาท พูดแต่คำสัตย์ ส่งเสริญคำจริง มั่นคง ควรเชื่อถือได้ ไม่กล่าวให้คลาดจากความจริงแก่โลกตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เราก็ละมุสาวาท งดเว้นจากมุสาวาทตลอดคืนและวันนี้ นี้เป็นอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่สี่ 5. พระอรหันต์ทั้งหลายละการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เรา ก็ละการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยตลอดคืนและวันนี้ นี้เป็นอุโบสถ ประกอบด้วยองค์ที่ห้า 6. พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นผู้บริโภคอาหารครั้งเดียว งดบริโภคอาหารในวิกาลเที่ยงวันไปแล้วจนถึงอรุณวันใหม่ เว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลอยู่ตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เราก็บริโภคอาหารครั้งเดียว คือบริโภคในช่วงเวลาเช้าถึงเที่ยง งดการบริโภคอาหารยามวิกาลตลอดคืนและวันนี้ นี้เป็นอุโบสถ ประกอบด้วยองค์ที่6 7. พระอรหันต์ทั้งหลายงดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้อง การประโคม การดูการเล่น อันเป็นข้าศึก และการทัดทรง ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้คือของหอม และเครื่องลูบไล้ อันเป็นฐานแห่งการแต่งตัวตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เราก็งด เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องตลอดคืนและวันนี้ นี้เป็นอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่7 8. พระอรหันต์ทั้งหลายละการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ งดเว้น การนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ สำเร็จการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนต่ำ คือบนเตียงหรือเครื่องลาดด้วยหญ้าตลอดชีวิต ในวันนี้แม้เรา ก็ละการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ตลอดคืนและวันนี้ เราก็ชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์ทั้งหลาย แม้ด้วยองค์นี้และอุโบสถ ก็ชื่อว่าจักเป็นอันเราเข้าอยู่แล้ว ดูก่อนโพชฌา อุโบสถ ประกอบด้วย องค์8ประการ บุคคลเข้าอยู่แล้วอย่างนี้แล จึงมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองมาก มีความแพร่หลายมาก อุโบสถศีลดีกว่าความเป็นใหญ่เหนือแว่นแคว้น ดูก่อนโพชฌา เปรียบเหมือนพระราชาที่เสวยราชย์ดำรงอิสรภาพและอธิปไตยในชนบทใหญ่ 16 รัฐ มีรัตนะ7ประการมากมายเหล่านี้ คือ อังคะ มคธ กาสี โกศล วัคชี มัลละ เจตี วังสะ กุรุ ปัญจาระ มัชฌะ สุรเสนะ อัสสกะ อวันตี คันธาระ กัมโพชะ การเสวยราชย์ดำรงอิสรภาพและอธิปไตยของพระราชานั้นยังไม่ถึงเสี้ยวที่16แห่งอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ดูก่อนโพชฌา เพราะราชสมบัติมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้า เมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ ทรงเปรียบเทียบอายุของมนุษย์กับเทวดา ดูก่อนโพชฌา 50 ปีของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นจาตุมหาราช 30 ราตรี โดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง หนึ่งราตรีเทวดาเท่ากับ1เดือนมนุษย์ 12 เดือน โดยเดือนนั้นเป็น1ปี 1เดือนเทวดาเท่ากับ1ปีมนุษย์ 500 ปีทิพย์ โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นจาตุมหาราช ดูก่อนโพชฌา ข้อที่บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เข้าอยู่ในอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการแล้วเมื่อตายไป พึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นจาตุมหาราช นี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนโพชฌา เราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าราชสมบัติมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้า เมื่อเทียบกับความสุขอันเป็นทิพย์ ดูก่อนโพชฌา 100 ปีของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์ ดูก่อนโพชฌา 200 ปีของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นยามา ดูก่อนโพชฌา 400 ปีของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นดุสิต ดูก่อนโพชฌา 800 ปีของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นนิมมานรดี ดูก่อนโพชฌา 1,600 ปีของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี 30 ราตรี โดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง 12 เดือน โดยเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง 16,000 ปีทิพย์ โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดีดังนี้ ความหมายของอุโบสถ อุโบสถแปลว่าการเข้าอยู่ การเข้าจำ หรือดิถีวิเศษที่เข้าอยู่ หมายถึงวันเป็นที่รักษาธรรม อันบุคคลพึงรักษา คือถือประพฤติกรรมดีใดก็ได้ในวันนี้ ว่าโดยเนื้อความแล้วคำว่าอุโบสถเป็นชื่อของธรรม5อย่างคือ 1. เป็นชื่อของการสวดปาฏิโมกข์ของภิกษุและภิกษุณี เรียกว่าลงอุโบสถทุกๆกึ่งเดือน 2. เป็นชื่อของบัญญัติต่างๆ เช่น นาคราชชื่ออุโบสถ ช้างสายพันธุ์หนึ่งชื่ออุโบสถ พระปัจเจกพุทธเจ้าชื่ออุโบสถ หรือสถานที่คือโรงอุโบสถ 3. เป็นชื่อของการอยู่จำ อุปวาท ซึ่งเป็นชื่อของการอยู่จำในอุโบสถ มีองค์8นี้ ซึ่งมีวันแห่งการอยู่จำหลายวัน เช่น ประเภทปกติอุโบสถเป็นต้น 4. เป็นชื่อขององค์8 คืออุโบสถมีองค์8 5. เป็นชื่อของวันอุโบสถ เช่น วันนี้เป็นวันอุโบสถ8ค่ำเป็นต้น สำหรับความหมายของอุโบสถที่ประสงค์ในที่นี้ หมายเอาความหมายที่3และ4คือการเข้าอยู่จำในอุโบสถมีองค์8อุโบสถมีองค์8มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ผู้ศึกษาคัมภีร์พระพุทธศาสนาจะพบว่าสมัยก่อนพระพุทธเจ้าจะอุบัตินั้น มีการรักษาอุโบสถกันอยู่ก่อนแล้ว เช่น อรรถกถาชาดกเล่าว่าพระมหาชนกโพธิสัตว์ประสบอุบัติเหตุเรือแตก ระหว่างที่ท่านว่ายน้ำอยู่นั้น เมื่อเห็นพระจันทร์ก็รู้ว่าเป็นวันอุโบสถ จึงอมน้ำเค็มบ้วนปากแล้วตั้งเจตนาสมาทาน หรือในอรรถกถาคังคมาศชาดกเล่าว่า บุตรภรรยาและบริวารในบ้านของเศรษฐี โดยที่สุดแม้บริวารที่มีหน้าที่เลี้ยงโคทั้งหมดย่อมเข้าจำอุโบสถเดือนละ6วัน ซึ่งฎีกาคังคมาศชาดกอธิบายว่าได้แก่ในสุกปักษ์ข้างขึ้น3วัน คือวันอมาวาสี วัน8ค่ำ วัน11ค่ำ แม้ในกันหปักษ์ข้างแรมก็มี3วัน เช่นเดียวกัน วันอมาวาสีได้แก่วันปุรณมี15ค่ำ อุโบสถในคัมภีร์ชาดกและอรรถกถาชาดกเหล่านั้น มังคลัตถทีปนีกล่าวว่า หมายถึง เพียงการไม่รับประทานอาหารเท่านั้น มิได้หมายถึงอุโบสถมีองค์แปด เพราะอุโบสถมีองค์แปดจักมีเฉพาะในกาลที่มีพระพุทธเจ้าเท่านั้น การไม่บริโภคอาหารคือการรักษาอุโบสถนี้ มีข้อความในชาดกยืนยันดังปรากฏในพรหมนารถชาดกเล่าว่า พระเจ้าอังคติราชตรัสตำหนิพระราชธิดารุจาผู้สมาทานอุโบสถ และขอทรัพย์เพื่อบริจาคทานว่า ลูกหญิงทำทรัพย์ให้ชิบหายเสียเป็นอันมากหาประโยชน์มิได้ ลูกหญิงยังรักษาอุโบสถไม่บริโภคข้าวและน้ำเป็นนิจ ลูกหญิงเอ๋ย ตราบเท่าที่ลูกยังมีชีวิต อย่าอดอาหารเลย ปรโลกไม่มีหรอกจะลำบากไปทำไม ไร้ประโยชน์ และในขุททกชาดกข้อ 1951 เล่าว่า พระโพธิสัตว์ถามนกพิราบถึงเหตุที่รักษาอุโบสถว่า ดูก่อนนกพิราบ เพราะเหตุใดเจ้าจึงมีความขวนขวายน้อย ไม่ต้องการอาหาร อดกลั้นความหิวกระหาย มารักษาอุโบสถ ดังนั้นไม่พึงสับสนว่าอุโบสถนอกพุทธกาลเป็นเหมือนอุโบสถครั้งพุทธกาล ดังมีข้อความท้ายอุโบสถสูตรว่า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวอุโบสถมีองค์แปดนี้ว่า พระพุทธเจ้าพูดถึงที่สุดทุกข์ทรงประกาศไว้ ส่วนที่นางภิกษุณีผู้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งเล่าว่าในสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีกัปที่ 91 นับย้อนหลังไปจากกัปนี้ นางเคยเกิดเป็นทาสีอยู่ในพระนครพันธุมดี นางได้เห็นพระราชาทรงหยุดพระราชกิจเพื่อรักษาอุโบสถ นางจึงรักษาบ้าง ทำให้เกิดในดาวดึงส์และได้รับความสุขมากมายนั้น พึงทราบว่าเป็นอุโบสถมีองค์แปดในพระพุทธศาสนา อุโบสถนอกพระพุทธศาสนาปฏิบัติอย่างไร อุโบสถศีลนอกพระพุทธศาสนามิได้มีองค์แปดอย่างในพระพุทธศาสนา มีเพียงการงดเว้นอาหารเท่านั้น และเป็นไปในชนสามจำพวกคือพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมี พระเจ้าจักรพรรดิประพฤติธรรมเพื่อความสมบูรณ์แห่งรัตนเจ็ด และในคนทั่วไป ท่านมีวิธีปฏิบัติโดยเอาน้ำบ้วนปากแล้วอธิษฐานอุโบสถ เช่นชาติที่เป็นสังฆพราหมณ์ เรือแตกว่ายน้ำอยู่7 วัน เช่นเดียวกับชาติที่เป็นพระมหาชนก ชาติที่เป็นกระต่าย พระเจ้าจักรพรรดิรักษาอุโบสถเพื่อให้ จักรแก้วกลับมา โดยบริโภคอาหารก่อนอธิษฐานอุโบสถ จากนั้นจะไม่บริโภคอีกจนกว่าจะพ้นวันอุโบสถ ส่วนอุโบสถของภูริทัตตนาคราชนั้น ท่านอธิษฐานจิตคือการไม่โกรธ งดกินเนื้อสัตว์และบำเพ็ญวัตรพิเศษ4อย่าง ศิลปตังสมาทะยิ จะตุโร อังเคอธิฐามิ ได้แก่ความคิด บริจาคผิวหนังหนึ่ง เนื้อหนึ่ง เอ็นหนึ่ง และกระดูกหนึ่ง ซึ่งท่านสมาทานรักษาตลอดชีวิต วันที่รักษาอุโบสถนั้น พบว่าท่านเหล่านั้นจะรักษาอุโบสถในวันเพ็ญ14 หรือ 15 ค่ำเป็นส่วนมาก ไม่พบว่านอกพุทธกาลมีการรักษาในวัน8ค่ำและวันแรม14 หรือ 15 ค่ำ ที่อรรถกถาคังคมาศชาดกเล่าว่าเศรษฐีและบริวารรักษาอุโบสถเดือนละ6วันนั้น ฎีกาคังคมาศชาดกอธิบายว่าอุโบสถ6วันคือ ในสุกปักษ์3วันคือวันอมาวาสี วัน8ค่ำและวัน11ค่ำ แม้ในการหปักก็มี3วันเช่นเดียวกัน นั้น6วันนี้จึงเป็นวันอุโบสถนอกพุทธกาล ส่วนพวกเดรัจฉีร่วมพุทธกาลมักแสดงธรรมแก่ประชาชนในวัน8ค่ำ14 และ15ค่ำ